ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ เหรียญเดียวก็มาขายได้นะครับ สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ คนละครึ่งทางกับลูกค้าของผมนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ เหรียญเดียวก็มาขายได้นะครับ ซึ่ง ขอฝากอย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้เนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นถ้าสภาพนี้ก็ได้ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่า เหรียญมันอาจจะโดนน้ำยาเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว ถ้าโดนน้ำยาก็ราคาตกได้นะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับ วันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ที่รับซื้ออยู่เกือบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าคนถือหอกหรือว่าคนหิ้วล้อนั่นเองนะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เหรียญนี้นี่ถือว่าหาง่ายและก็มีราคาแพงนะครับ อายุแค่หนึ่งร้อยปี บางรุ่นนี่อายุสองร้อยกว่าปี แต่ราคาแค่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหรียญสเปนอย่างนี้ อายุมากกว่าเหรียญดอลลาร์สองเท่า แต่ว่าราคาถูกกว่านี้เยอะเลยครับ เหรียญนี้ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ ขออย่างเดียวครับ เหรียญแบบนี้ นะครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ นับภาษาอะไรถ้าเราเอาแปรงไป ทำความสะอาดนะครับ โดยใช้แปรงไปขัดไปถู ทำให้ราคาตกทันทีเลยนะครับ เหรียญนี้เนี่ยถึงแม้ว่า เรา ขัดมาแล้วประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ผิวมันเสีย นะครับ จากปกติผิวมันจะออกเหลืองๆหรือว่าดำๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าขาวจั๊วะแบบนี้ทำให้ราคาตกทันทีเลยนะครับ ภาษาเหรียญเขาจะเรียกว่ามีขนแมวนั่นเองนะครับ จะมีเส้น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 นิดๆหน่อยๆทำให้ราคาตกเลยนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าประกันสินค้า บางเพจเนี่ยเขาจะหลอกเราครับ เขาจะตีราคาแพงๆครับ อย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เขาอาจจะตีราคา ห้าหมื่น บาท เพื่ออะไรครับ เขาตีราคาแพงๆ เพื่อหลอกให้เราโอนค่าใบประกันสินค้าให้เขา อย่างต่ำๆนี่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้แล้วแต่ความสามารถของเขานะครับ ก็เน้นนัดรับได้เลยนะครับ ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับ ดีกว่าเราไปโอนตังให้เขาเพื่อโลภมากนะ อยากได้เงิน ห้าหมื่น บาท กับการเสียที่เราโอนให้เขา ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่งสองสามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญวันดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ
ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ ยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ที่มีราคาก็คือเฉพาะ ยี่สิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับ รอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ หนึ่งสองศูนย์ จนถึง หนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับ จะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ